ราชินีทรงพระ ขออภัยครับทรงพระราชทานน้ำสรงและผ้าไตรในงานประเพณีสรงน้ำพระบรมธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารจังหวัดเชียงใหม่เนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปี 2567 ครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำสรงเพื่อสรงน้ำพระบรมธาตุดอยสุเทพพร้อมพระราชทานผ้าไตรจำนวน10 ไตรถวายแด่พระสงฆ์ในงานประเพณีสรงน้ำพระบรมธาตุดอยสุเทพเนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปี 2567 ณ วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่โดยมีพระธรรมเสนาบดีรองเจ้าคณะภาค 7 เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยนายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานฝ่ายฆราวาสครับ
ในการนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้กล่าวถวายน้ำสรงพระบรมธาตุดอยสุเทพประกอบพิธีสรงน้ำพระบรมธาตุและถวายผ้าไตรพระราชทานจากนั้นได้นำส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนร่วมเวียนเทียนรอบพระบรมธาตุดอยสุเทพเนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปี 2567 ค่ะ